โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันหัวข้อที่ชื่อว่ารู้จุดแข็งและใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ การรู้จุดแข็งเนี่ยสำคัญยังไงบ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยอ่านหนังสือเจอ หรือว่าเจอเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้นะครับ เขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนเนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้จุดแข็งของตัวเราเองนะครับ เป็นตัวนำในการทำงานในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อยอดจากจุดแข็งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยก้าวกระโดดแล้วก็มีความโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่นเท่าทวีคูณเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่ในทางกลับกันครับนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเรามัวแต่โฟกัสที่จุดอ่อน เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอันนี้ไม่ดีเราทำอันนี้ไม่เก่งอ่ะแล้วเราก็พยายามไปพัฒนามันนะครับ สุดท้ายเราถ้าเราพัฒนาได้เนี่ย แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราเป็นจุดบอดเราจริงๆเราไม่เก่งจริงนะครับ และมันเราพยายามพัฒนาตรงนั้นนะสุดท้ายถ้าเราพัฒนาขึ้นมาได้เราก็อาจจะเก่งขึ้นจริงนะครับ แต่มันก็อาจจะได้แค่ค่าเฉลี่ยของคนทั่วๆไป เราก็จะไม่ได้มีความโดดเด่นหรือประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วๆไปนะครับ ฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญครับที่ต้องพยายามหาจุดแข็งของตัวเอง แล้วก็ต่อยอดจากตรงนั้นนะครับ ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จุดแข็งของตัวเองนะครับ แล้วก็ต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราก็จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด แล้วก็มากกว่าคนอื่นๆได้อย่างแน่นอนนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับมาจากส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะครับ The Self-Aware Leader นะครับ รู้จักตนเอง เน้นจุดแข็งปลุกพลังทีมนะครับ ซึ่งก็คือเขียนโดยคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ ซึ่งในบทนี้เองนะครับ คุณจอห์นซีบอกชัดเจนว่านะครับวันนี้เนี่ยเขาเริ่มได้เรียนรู้นะครับ ว่าให้เราเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะต้องหาจุดแข็ง และใช้จุดแข็งในการดำเนินชีวิตจากคุณพ่อของเขาเองครับ คุณพ่อของเขานะครับ สอนเขาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยนะครับ เขาบอกคุณพ่อสอนคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ว่านะครับ ให้หาให้ให้หาให้เจอว่าเราเก่งเรื่องอะไร แล้วก็จงทำเรื่องนั้นต่อไปนะครับ นั่นแหละมันคือการใช้จุดแข็งในการทำงาน จุดแข็งในการดำเนินชีวิต แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ที่คุณจอห์นซีได้เรียนรู้จากคุณพ่อมากๆนะครับ เขาบอกคุณพ่อเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ไม่ได้พูดแค่สอนแค่คำพูดเท่านั้น แต่คุณพ่อเนี่ยทำให้เห็นทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มันคือผู้นำตัวจริงนะ lead by example ครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคนเนี่ยนะครับ จะเชื่อและเชื่อมั่นมั่นใจในสิ่งที่เขาเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาได้ยินนะครับ ชอบประโยคนี้เหมือนกันนะครับ ที่ประโยคอันนี้ก็ได้ยินมาจากงาน Success Olympic เหมือนกันนะครับ อ่าพูดให้ฟังดังแค่หูครับ ทำให้ดู รู้ถึงใจนะครับอันนี้ก็คือทำเป็นตัวอย่างที่ดีนั่นแหละแล้วคนก็อยากจะตามเรานะครับซึ่งคุณจอห์นซีก็บอกอีกครับไว้ในหนังสือเล่มนี้ยังชัดเจนว่าการหาจุดแข็งมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะ นะครับแต่ถ้าวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ยังหาจุดแข็งตัวเองไม่เจอ อย่าเพิ่งท้อแท้ครับนะครับจงพยายามหาจุดแข็งของตัวเองต่อไป และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ แล้วเราโฟกัสแล้วก็ทำจุดนั้นต่อเนื่องนะครับมันก็จะต่อยอดทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์อย่างก้าวกระโดดอย่างแน่นอนนะครับแล้วซึ่งในเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีเทคนิคมาแบ่งปันว่าแล้วเราจะสามารถหาจุดแข็งของเรา ได้ยังไงบ้างนะครับง่ายๆนะครับ อ่ะ อันนี้มาดูเรื่องของนิยามความสำเร็จก่อนละกันนะครับนิยามความสำเร็จอันนี้นะครับคุณจอห์นซีเขาบอกว่าเขาใช้ระยะเวลาสิบห้าปีเลยนะครับในการรวบรวมข้อมูลคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆและคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้จุดแข็ง ในการทำงานใช้จุดแข็งในการดำเนินชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น คุณจอห์นซีบอกเขาใช้เวลาถึงสิบห้าปีนะครับในการรวบรวม แล้วก็กำหนดความนิยามความสำเร็จออกมาได้สามคำนี้นะครับได้สามประโยคสามข้อนี้ แล้วซึ่งเขามั่นใจมากๆนะคุณจอห์นซีมั่นใจว่าไอ้สามข้อนี้สามประโยคนี้ มันครอบคลุม กับทุกๆความสำเร็จของทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เขาบอกมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับ อ่า มีเด็กคนหนึ่งนะครับมีเด็กแถวบ้านเนี่ยนะมีเด็กแถวบ้านตั้งชมรมกันขึ้นมานะครับรวบรวมเด็กแบบโอ้โหเป็นสิบยี่สิบคนเลยนะครับแล้วก็คนแบบ คละต่างเพศต่างวัยกันหมดนะครับปรากฏว่านะครับชมรมกลุ่มเนี้ยกลุ่มเด็กที่ตั้งชมรมขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งให้เด็กสี่ขวบ เป็นประธานชมรมครับ ซึ่งถ้าเกิดผู้ใหญ่รู้ข้อมูลนี้เนาะก็จะรู้สึกเฮ้ยผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยเด็กคนเนี้ยเด็กสี่ขวบคนเนี้ยต้องเก่งมากๆต้องแบบโอ้โหเป็นอัจฉริยะแน่ๆเลย เด็กๆคนอื่นๆทั้งในในหมู่บ้านเนี่ยเลยตั้งให้เขาเป็นประธานชมรม แม้แต่เด็กโตก็ยังลงคะแนนเสียงเลือกให้เด็กสี่ขวบนี้เป็นประธานนะครับแต่พอสืบพูดคุยค้นไปจริงๆลึกๆแล้วนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้นะ ไม่สามารถเป็นตำแหน่งอื่นๆได้ครับ เป็นเลขาก็ไม่ได้เพราะยังอ่านหนังสือไม่ออก จะให้เก็บตังค์เป็นเหรัญญิกก็ทำไม่ได้อีกเพราะนับเลขยังไม่เป็นนะครับ จะเป็นรปภของหมู่บ้านก็ไม่ได้เพราะตัวเล็กเกินไปเพราะอายุแค่สี่ขวบนะครับ ฟังเรื่องราวเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องตลกเนาะนะครับ เออให้เด็กมาเป็นประธานแต่ในชีวิตจริงอ่ะนะครับในชีวิตจริงอ่ะ มันไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้ครับ การที่ คนเราจะกลายเป็นผู้นำของใครสักคนหนึ่งอ่ะไม่ได้จะเกิดจากความเกรงใจ ไม่ได้เกิดจากความสงสาร เขาถึงจะยกเราขึ้นให้เป็นผู้นำได้นะครับ ผู้นำจะต้องเกิดจากความสามารถจริงๆ และความสามารถที่นำโดยจุดแข็งนี่แหละครับ จะเป็นความสามารถที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้เราเป็นผู้นำที่สุดยอดได้จริงๆนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าที่ให้เด็กคนนี้มาเป็นอ่ะ เพราะว่าเกิดจากความสงสารครับ ถ้าไม่ได้เป็นตำแหน่งอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ โลกความจริงมันไม่มีแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วเรามาดูกันครับ นิยามความสำเร็จ สาม อันนี้มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จรู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองก่อน รู้ว่าเขาอยากได้ อยากเป็น อยากมีอะไรนะครับ แล้วก็ต้องยิ่งชัดเจนมากๆ ยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสโฟกัส แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากเท่านั้นนะครับ ความชัดเจนคือพลังนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เขาใช้เวลา สิบห้า ปีนะ ในการรวบรวมนิยามความสำเร็จ สาม ข้อเนี้ย แล้วเขาก็ มั่นใจมากๆนะครับ ว่า สาม ข้อเนี้ย มันสอดคล้อง กับ ความสำเร็จของคนทุกคนบนโลกใบนี้เลยนะครับ อันที่หนึ่งครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จรู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองก่อน ข้อที่สองนะครับ จงพัฒนาจุดแข็งของเรา นะครับ แล้วก็ต่อยอดของมันนะครับ จนเราเติบโตจนสุดความสามารถนะครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไร ก็คือหมายความว่าพัฒนาจากจุดแข็งของเรานี่แหละนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ หลายๆคนเนี่ยไปโฟกัสที่พัฒนาจุดอ่อน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเราพัฒนาจุดอ่อน เราก็อาจจะเป็นได้แค่ค่าเฉลี่ยของคนทั่วๆไปที่เขาเก่งในเรื่องนั้น แต่เราจะไม่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆนะครับ มีเรื่องเล่าอีกเรื่องนึงในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าคุณไทเกอร์วูดเนี่ยนะครับเขาพูดถึงนักกอล์ฟระดับโลกเนาะ คุณไทเกอร์วูดหลายๆคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับ เขาบอกมีแมตช์หนึ่ง มีการแข่งขันแข่งการแข่งขันหนึ่งนะครับ คุณไทเกอร์วูดเนี่ย ตีผลออกมาไม่ดีเลยอะนะครับ แข่งรายการนั้น ผลลัพธ์ไม่ดีเลย กลับไปคุณไทเกอร์วูดก็เลยเข้าสนามกอล์ฟไปฝึกหนักอีกหลายชั่วโมงเลยนะครับ เขาก็ถกเถียงกันเขาบอก เนี่ยเห็นไหม คุณไทเกอร์วูดเนี่ย พอไม่ดีจุดเขาก็เลยไปพัฒนาจุดด้อยของเขาไง เขาจะไปพัฒนาจุดแข็งได้ยังไงนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วก็คือ คุณไทเกอร์วูดเนี่ยเขามีพรสวรรค์ด้านกอล์ฟ การที่เขาไปฝึกตีกอล์ฟเพิ่ม นั่นแหละครับ คือเรียกว่าพัฒนาจุดแข็งของเขาแล้ว นะครับ เขาไม่ได้เอาเวลาที่เหลือไปฝึกเปียโนหรือนึกออกไหมครับ เขาไม่ได้เอาเวลาที่เหลือไปฝึกเทนนิส แต่เขาเอาเวลาไปฝึกกอล์ฟ ให้มันดีขึ้น ให้มันเก่งขึ้น เพราะนั่นคือจุดแข็งของเขานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่มาเชื่อมโยงกับ นิยามความสำเร็จข้อที่สองครับ เติบโตสุดความสามารถ คือก็โฟกัสพัฒนาจุดแข็งของเราในเรื่องนั้นๆไปนั่นแหละนะครับ เขาเก่งกอล์ฟ เขาก็พัฒนาเรื่องกอล์ฟต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ จนเขาได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สามครับ ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จนะครับ ล้วนแล้วแต่เกิดจากเราต้องสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นด้วยเสมอ นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ในทุกธุรกิจเนี่ยมันคือสินค้าและบริการทั้งสิ้น มันคือการขายด้วยกันทั้งสิ้น ฉะนั้นสินค้าและบริการเราเนี่ยยิ่งสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้เยอะเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะกลับมาที่ตัวเราได้มากเท่านั้น เราก็จะสำเร็จมากขึ้นสำเร็จมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าวันนี้เราขายเป็นบริษัทขายยาแล้วกันนะ การที่วันนี้ยาตัวเนี้ยช่วยเหลือคนได้เยอะเท่าไหร่ ใช้แล้วมันเห็นผล มันมีมันมีคุณภาพ มันดีนะครับ ยิ่งช่วยคนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้ผลลัพธ์กลับมาเท่านั้นนะครับ ยิ่งสินค้าและบริการเป็นความต้องการของตลาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นหรือแม้แต่งานบริการนะครับ งานบริการ งานเทรนนิ่งอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นงานบริการนะนะครับ หลายคนอยากพัฒนาตัวเอง ถ้าเราสามารถแก้ปัญหาต่อยอดให้คนได้พัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งพัฒนาตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ผลลัพธ์ก็กลับมาที่เราอีกเหมือนกันนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับว่าการสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นหมายถึงอะไร และถ้าเชื่อมโยงมาใน Nu Skin ล่ะ Nu Skin เนี่ยมีสินค้าบริการอยู่สองอย่างครับ ในตัวธุรกิจและในตัวสินค้า การที่วันนี้เราเคลื่อนสินค้าออกไปช่วยเหลือคนให้มากขึ้นนะครับ คนใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกินแล้วสุขภาพดีขึ้น ใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ใช้แล้วดูดีขึ้นผิวดีขึ้น นี่คือการสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นได้เยอะขึ้น รวมถึงให้เขาเข้ามาทำธุรกิจร่วมกับเราครับ เขามีรายได้เพิ่มขึ้น นี่ก็คือการสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนี่คือนิยามความสำเร็จของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราอยากสำเร็จเราลองโฟกัสสามสิ่งนี้กันนะครับ รู้เป้าหมายตัวเองก่อนนะครับ พัฒนาจุดแข็งตัวเองให้ถึงขีดสุดครับ แล้วก็ออกไปเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ได้มากที่สุด เราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ คราวนี้มาถึงเทคนิคในการที่จะช่วยหาจุดแข็งของตัวเราเองว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราลองมาดูกันนะนะครับ ข้อแรกเลย ลองถามตัวเองดูง่ายๆเลยครับ ฉันทำอะไรเก่งบ้าง ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้ฉันทำอะไรเก่งบ้างนะครับ อาจจะเป็นเล่นกีฬาเก่ง ทำอาหารเก่งนะครับ แต่เก่งในในในมุมของเราอะนะครับ เราต้องดูว่าเราเนี่ยเก่งกว่าค่าเฉลี่ยจริงๆหรือเปล่านะนะครับ เราเก่งกว่าค่าเฉลี่ยจริงๆหรือเปล่า ที่เราจะสามารถต่อยอดให้มันโดดเด่นกว่าคนอื่นๆได้นะครับ ถามว่าเราทำอะไรเก่งบ้างนะครับ อันนี้คือเรื่องทั่วๆไปนะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ เขาบอกว่ามักจะไม่เสียเวลาว่า ฉันจะทำอะไรที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรเก่งบ้างด้วยคำถามนี้แหละครับ แล้วเขาก็จะต่อยอดนะครับ ถ้าเชื่อมโยงมาในธุรกิจนูสกินบ้างล่ะนะครับ ในธุรกิจนูสกินเนี่ยควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไร ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้บ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมเองนะครับผมก็มานั่งพออ่านอ่านบทนี้นะแล้วผมก็มานั่งพิจารณาตัวเองนะแล้วเราทำอะไรเก่งบ้าง ในการที่เราได้ผลลัพธ์ใน Nu Skin ขึ้นมาถึงวันนี้นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีนะนะครับเป็นจุดจุดแข็งผมอันที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะ ใครเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วกันคนนั้นสำเร็จมากกว่านะครับซึ่งจริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองได้เร็วนะนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอันนี้คือรู้สึกว่าเป็นจุดแข็งอันหนึ่งนะครับจุดแข็งอีกอันหนึ่งที่ผมเชื่อว่า เป็นเป็นอันที่โดดเด่นนะครับที่ก็คิดว่าเหนือค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปนะครับก็คือคนที่เป็นคนที่ยืนหยัดไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนไม่ชอบล้มเลิกอะไรกลางคันนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ยืนหยัดทำ Nu Skin มานะครับ จนได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับนี่คือคุณสมบัติที่รู้สึกว่าเป็นจุดแข็งของตัวเราเองเราก็เอามาต่อยอดนะครับในการทำสิ่งต่างๆอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นจุดแข็งก็คือเรื่องของการสื่อสารนะครับก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เออ สื่อสารกับคนทำให้คนเนี่ย เข้าใจสิ่งที่มันซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับโน้มน้าวคนได้ค่อนข้างดีเวลา recruit อะไรแบบนี้นะครับก็เอาจุดนี้มาเป็นจุดแข็งในการต่อยอดนะครับ ลงมือทำยืนหยัดนะครับลองถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรเก่งบ้างหลายๆคนครับอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเนาะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี ก็เอาจุดนั้นนะครับในการเข้าหาคนมาทำ Nu Skin เพราะเราเป็นคนที่อัธยาศัยดีอยู่แล้วเข้าถึงใครเข้าถึงคนง่ายใครๆก็รักเรานะครับเนี่ยเราลองใช้จุดแข็งเป็นตัวนำ ในการนำเพื่อทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ ข้อที่สองครับเจาะจงจุดแข็งเลยนะครับพอเรารู้แล้วว่าเราจุดแข็งของเราคืออะไรเราก็โฟกัส ทำสิ่งนั้นเยอะๆทำสิ่งนั้นบ่อยๆนะครับ นะครับฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ โฟกัสที่จุดนั้นไปเลยนะครับทำจุดนั้นบ่อยๆอันนึงที่เป็นตัวบอกได้ว่าเราเนี่ย มีจุดแข็งด้านอะไรเราชอบอะไรนะครับเรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วเราใช้เวลาอยู่กับสิ่งนั้นได้ค่อนข้าง นาน ทำสิ่งนั้นได้แบบโฟลว์ไม่รู้สึกอึดอัดติดขัดอะไรนะครับเราก็ทำสิ่งนั้นได้อย่างต่อเนื่องนั่นคือจุดแข็งของเรานะครับเราก็ทำสิ่งนั้นน่ะให้เยอะขึ้นให้เยอะขึ้นนะครับอย่างสมมุติยกตัวอย่างการ inviting ละกัน inviting อาจจะเป็นอะไรที่ เป็นความอึดอัดของคนมากที่สุดแล้วนะครับวันนี้เราก็มาปรับให้เป็นตัวเองครับแล้วยิ่งด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับมันมีวิธีการเยอะแยะมากมายใช้วิธีแชทก็ได้นะครับพูดอัดเสียงส่งเป็นคลิปเสียงก็ได้ ไม่ต้องปะทะตรงๆอะไรเงี้ยนะครับก็ลองปรับให้เป็นตัวเองมากที่สุดนะครับอันนี้ก็หาจุดแข็งของตัวเองในการทำให้มันรู้สึกโฟลว์ครับในเรื่อง inviting ทุกคนอึดอัดอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนของงานขายนะครับแต่ก็ลองปรับให้เป็นตัวเองมากที่สุดใช้จุดแข็งบางจุดของเราให้ดีที่สุดในด้านนั้นแค่นั้นเองนะครับ อันต่อมานะครับฟังคำชมเชยจากคนอื่นๆ หลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราเด่นด้านไหนครับ เวลาเราทำอะไรไปแล้วมีคนชมเรื่องนั้นบ่อยๆให้เราฟังอ่ะนั่นแหละคือจุดแข็งของเราแหละนะครับเราก็เอาตรงนั้นไปต่อยอดได้นะครับ ข้อที่สี่ครับลองตรวจสอบคู่แข่งดูนะครับว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างนะครับจริงๆเขาบอกว่าเราเนี่ยนะครับไม่ควรเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะนะครับแต่ว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยนะครับการเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็สำคัญ คราวนี้เขามีคำถามหลายๆคำถามนะให้เราลองฟังแล้วลองไปประเมินดูนะว่าเวลาเราเปรียบเทียบคู่แข่งอ่ะ เราควรจะเปรียบเทียบในด้านไหนบ้างนะครับ คำถามแรกนะลองถามเองว่ามีคนอื่นทำเรื่องที่เราทำอยู่หรือไม่ นะครับ พวกเขาทำได้ดีกว่าเราหรือเปล่า นะครับ ฉันทำได้ดีกว่าพวกเขาหรือเปล่า ถ้าฉันถ้าฉันทำได้ดีกว่าผลมันจะเป็นยังไง และถ้าฉันทำได้ไม่ดีกว่าผลจะเป็นยังไงนี่คือการตรวจสอบคู่แข่งนะครับลองถามตัวเองดูด้วยคำถามเหล่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วธุรกิจนูสกินเนี่ยนะครับมันคือการแข่งกับตัวเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครนะครับ เพราะแต่ละคนมี connection มีตลาดของตัวเองอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแค่แค่พัฒนาตัวเองนะครับอันนี้คือวิธีการหาจุดแข็งนะครับคราวนี้แล้วเราจะใช้จุดแข็งเนี่ยเพื่อช่วยพัฒนาทีมได้ยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราต้องมั่นใจในภาวะผู้นำของตัวเราเองก่อนนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่มั่นใจว่าเฮ้ย เราเก่งนะเรามีความสามารถนะจริงๆแล้วสุดท้ายลึกๆอ่ะทุกคนเก่งด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วครับ นะครับขอให้เราเชื่อมั่นว่าวันนี้เราเป็นผู้ชนะ เราเป็น winner เราถึงได้มีชีวิตเกิดมาบนโลกใบนี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเกิดมาได้เนี่ยเกิดจากอสุจิหนึ่งตัวไข่หนึ่งใบนะครับที่มาผสมกันถูกไหม เนี่ยเราก็เป็นผู้ชนะแล้วนะจากอสุจิเป็นล้านล้านตัวครับ เราเป็นผู้ชนะที่เกิดมาได้นะครับเนี่ยจงมั่นใจครับว่าวันนี้เนี่ย เรามีความสำเร็จบางสิ่งบางอย่างจงมั่นใจในความเป็นผู้นำของตัวเองนะครับ สองครับเราก็ต้องศึกษาแล้วก็รู้จักทีมงานด้วยนะครับยิ่งเก่งคนเท่าไหร่ยิ่งสามารถประสบความสำเร็จได้บ้างเท่านั้นนะครับเรื่องของการเก่งคนนะก็มีหลากหลายนะครับที่เราเรียนรู้กันมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ดี ไอ เอส ซี อะไรต่างๆที่เคยมาแบ่งปันไปแล้วเหมือนกันนะครับยิ่งรู้จักคนแต่ละประเภทแล้วเรารู้จักวิธีการสื่อสารได้ดีเท่าไหร่เราก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากเท่านั้นนะครับ พอเรารู้จักคนแต่ละคนแล้วเราก็ต้องไปสื่อสารกับเขานะครับว่านะครับแต่ละคนเนี่ยเขาเข้ากับทีมได้ตรงไหนบ้างเขาเก่งด้านไหน เขามีจุดแข็งด้านไหน เราก็จะได้รู้ว่านะครับ อ่าเอาไปทำงานตรงไหนได้ดีหลายๆครั้งอ่ะแต่ละคนเนี่ยมีจุดอ่อนของตัวเองอยู่แล้วนะครับสิ่งสำคัญคือหาคนที่มีจุดแข็งในด้านที่เราอ่อนมาเติมทีมครับนะครับฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญต้องสื่อสารกับแต่ละคนนะครับว่าเขาเข้ากับทีมได้ตรงไหนบ้าง แล้วก็ต้องสื่อสารกับทีมทุกคนพร้อมๆกันด้วยนอกจากไปสื่อสารกับแต่ละคนเป็น individual แยกบุคคลแล้วนะครับก็ต้องมาสื่อสารพร้อมกันหมดทุกคนพร้อมกันด้วย ว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถทำงานเข้ากับคนนั้นคนนี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ อันนี้คือแง่ในของการทำงานมิติของกลุ่มใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ จงเน้นเรื่องการส่งเสริมกัน มากกว่าการแข่งขันกันนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ ทีมเดียวกันต้องช่วยผลักดันยกระดับกันขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่มาแข่งขันกันเองนะครับ และนี่ก็คือทิ้งท้ายของบทนี้นะครับ เป็นคำถามที่ให้ผู้นำได้ทบทวนตัวเองนะครับ ลอง capture หน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไป ตอบตัวเอง แล้วก็จะได้ประเมินตัวเองดูนะครับ เพื่อเราจะได้พัฒนาจุดแข็งของเราให้ดีขึ้น นะครับคำถามแรกลองถามตัวเองว่าเรามีจุดแข็งที่สุดตรงไหนครับ จุดแข็งสามข้อของฉันคืออะไร นะครับฉันอ่อนแอที่สุดตรงไหนนะครับคำถามนี้เพื่อจะได้ หาคนที่มีจุดแข็งในด้านที่เราอ่อนแอมาช่วยเติมทีมมาช่วยอุดช่องโหว่ของเราได้นะครับ และฉันจะใช้จุดแข็งช่วยใครในทีมได้บ้าง นะครับฉันจะขอให้ใครได้มีส่วนช่วยในจุดอ่อนของฉันได้บ้างนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนลองไปถามตัวเองดูนะครับเพื่อเราจะได้สร้างทีมที่แข็งแกร่งสร้างทีมที่สุดยอด ยิ่งทีมเราแข็งแกร่งเท่าไหร่เราก็ยิ่งประสบความสำเร็จได้มากเท่านั้นนะครับ ขอปิดท้ายด้วยโค้ดโค้ดนี้นะครับ นะครับแปลเลยแล้วกันนะนะครับเขาบอกว่าความแข็งแกร่งของเราเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาจาก การที่เราชนะบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่มันมาจากนะครับ อุปสรรค ความยากลำบากที่เราเผชิญนะครับ และก็ทุกๆสิ่งนะครับ ที่เราก้าวข้ามความอุปสรรคหรือว่า สิ่งที่มันยากลำบากขึ้นมาได้เนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ระดับที่ดีขึ้นสู่ระดับที่ใหญ่ขึ้นนะครับหรือเรียกว่า up level next step นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด เราลองดูว่าเรามีจุดแข็งอะไรนะครับแล้วเราก็ ใช้จุดนั้นในการนำนำชีวิตในการใช้จุดแข็งของเราในการทำงานต่อยอดนะครับแล้วเราก็จะ up level ของตัวเราเองทำให้เราเก่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น นะครับ